หลังสู่ฟ้าหน้าสู้ดิน รู้ว่าทำนาเหนื่อยแค่ไหน เสียเหงื่อเท่าไหร่ ก็จะทำต้นข้าวต้นหนึ่งให้มีเมล็ดมาให้พวกเธอกินได้ ผมก็ ปลื้มใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกชาวนา พระองค์ก็ทรงคิดหาแนวทางที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ย พอกินพออยู่พอใช้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ดี ผมก็จะดูแลรักษาให้ดี ผมจะชวนเพื่อนๆมาทำ แล้วก็ปรับปรุงวิธี การทำนาให้ดียิ่งขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมี ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผิดหวังในลูกชาวนาคนนี้ครับ